นี่ก็เป็นเวลาค่ำนะครับเดี๋ยวก็
รู้ครับ
น่าได้เปิดไฟฉายถ่ายนะ
ยัง
ครับพี่
ยังครับยังไม่กลับ
ค่าไอดีไม่ธรรมดาเลยครับ ขุดไปคืบหนึ่งแล้ว มีเจ้าที่เฝ้าอยู่แล้วนี่เฝ้าเจ้าที่เห็นปูไหม ปูนะ รูปูรูปู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย <laughs> เหรียญท่าตาแผ่นดินครับผม รอห้าครับรอห้าเนื้อเงินนะจะเป็นรอสอ หนึ่งสองศูนย์นะครับนี่เห็นชัดไหม เฮ้ย เป็นเหรียญครับ เหรียญอะไรเนี่ย โอ้เป็นเหรียญอัดอันเฟืองครับ ใช่ครับใช่
สตังรูครับ
เจาะรูช่วยหน่อยเจาะรูช่วยหน่อยโอ้โหไม่ใช่แหวนรองน็อตนะ
ไม่ใช่ครับ
สัมภาษณ์คุณเบลก่อนครับทำไมสัญญาณมันกว้างครับ
เพราะว่าเอ่อ สนิมนะครับสนิมในดินมันกินพื้นที่กว้างออกไปนะครับบางที ดูกินพื้นที่กว้างแต่ผลมาชิ้นนิดเดียวนะ
มันพื้ใช่ไหมฮะ
มันคือ โอ้เขียด เขียดน้อยคอยรัก
เข็ดเหมือนกัน อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นะครับนักล่าใต้พิภพขออนุญาตหัวครับ <laughs> วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หมายของน้องนิวนะครับวันนี้เราก็อยู่เดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กับคุณบีนะครับคุณบีน้องนิว
สวัสดีครับ
นะครับ พี่ออสนะครับหรือว่าฉายานะครับวัยรุ่นตุรกีนะครับได้ฉายาแล้วนะครับอันนี้ก็แต่ละท่านก็นี่ครับเลเจนด์ น็อกแปดร้อยเลเจนด์นะครับแล้วก็ผมใช้ทาซาชินะครับหมายนี้ก็เป็นหมายที่น้องนิวมาเดินได้นะครับก็ได้อะไรบ้างครับตรงนี้
ได้เป็นตะกั่วครับเป็นเงินรอห้าครับแล้วก็ พระเครื่องครับพระเครื่องครับ
อ๋อปลาเครื่องครับ
ใช่
เงินรอห้าเงินสตางค์รูใช่ไหมครับบริเวณนี้อาจจะเป็นชุมชนเก่าทับยุคนะมีหลายยุค
ใช่ครับสตางค์รูครับ ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา รีดของกันนะครับว่าน้องนิวก็เอานอกแปดร้อยมาเดินแล้วโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราทั้งสี่คนจะได้สมบัติ <laughs> ของมีค่าอะไรบ้างไปครับเดินทางเฮ้ยเดินทางกันลุยกันครับ
ครับ
นี่ก็เป็นเวลาค่ำนะครับเดี๋ยวก็
รู้ครับ
น่าได้เปิดไฟฉายถ่ายนะ
ยัง
ครับพี่
ยังครับยังไม่กลับเลยครับ
มีประมาณแปดเก้านะ ไม่ลึกนะประมาณอยู่หน้าดินเลยนะหน้าดิน ครับงัดน่าจะขึ้นนะ เฮ้ย เป็นเหรียญครับ
ว้าว
เหรียญอะไรเนี่ย โอเคครับ ไอดีอยู่ประมาณเก้าครับนิ่งๆนะ อยู่ไม่ลึกอีกแล้วครับท่าน ถ้าอยู่นี่นะครับเราต้องขุดตัวนี้งัดขึ้นมา ว่าน่าจะเป็นของเหล็ก โอ้เป็นเหรียญ ใช่ครับใช่
มันขึ้นมาสิบสี่แล้วมันก็หายไป
แสวงบอกว่าเทวดานั่งปิ๊บนะ เนี่ย
อยู่ข้างหลุมไหม
เนี่ยครับ รอห้าครับรอห้า เนี่ยรอห้าครับ
ดินเหนียวครับ ไปเช็คอีกรอบหนึง ยังไม่ถึงครับ
พอขึ้นมาแล้วค่าถึงสามสิบสี่สามสิบห้าเลย
ยาสีฟัน
เกือบถึงแล้วครับ
จะตั้งรูนะ
ตั้งรูอีกแล้ว
ตั้งรู ชัดเลยนะชัดเลย
มาดูกับน้องนิวครับผม
ขึ้นมาแล้ว
ป่าเอ็ม
ตั้งรูครับ
เจาะรูช่วยหน่อยเจาะรูช่วยหน่อยโอ้โหไม่ใช่แหวนรองน็อตนะ
ไม่ใช่ครับ นี่ครับ
สองพันครับสองพัน
ว้าว
ปล่อยไหมสองพัน
ปล่อยตั้งแต่สามร้อยนะครับ
ดินค่อนข้างเหนียวแล้ว วันนี้สี่เครื่องครับรวมกันกวนสัญญาณ
สิบบาทอีกหนึ่งบาทครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เงินบาทเหรอใช่น่าจะเหรียญ จริงๆครับ ค่าเหรียญ ยังไม่ค่าสิบ
โอ้เป็นกันมีดครับ เนี่ย
กล้องเดินไม่ทันแล้วนะฮะ
เป็นกันมีดครับกันมีด
กล้องเดินไม่ทันแล้วนะ
โอเคครับผม ไปไง ดูสมาชิกเป็นไงสมาชิกแต่ละท่านโอ้ ส่งไฟไปไหนนะ นะครับคุณบีนู่นน้องนิวท่านไหนหันไปไหน โอ้โหนี่ดูของผมครับ ไอดีไม่สูงแล้ว มันจะไม่ลึกอีกแล้ว อ้าวดินค่อนข้างเหนียว อยู่ใกล้จอบเกินไปนะ จอบออกอะ ขึ้นมานี่แล้วขึ้นมานี่แล้ว อุ้ยสตางค์รูครับนี่ ครับผม
ถือได้ใส่ตัวจับสัญญาณนะ
<laughs> นี่ครับสตางค์รูนะครับ สตางค์รูครับผมนี่ โอเคครับ
หลุมกว้างนะฮะ หลุมกว้าง ไอดีสามสิบเอ็ดสามสิบสอง ดูหลุมกว้างอยู่นะฮะ ไอดี สูงสุดสามสิบห้า
คาดว่าจะเป็นแล้วคาดว่าประเมินหน่อยประเมินหน่อย
ต้องเป็นโลหะครับ
ไหนขอทางที่ดูหน่อย
นะครับเอาภาษาที่มาจับ น่าจะเป็นโลหะชนิดหนึ่งแน่นอน เท่าไหร่ครับบวกสิบเก้า
ผมว่าให้เราผมเดานะ น่าเป็นเหรียญรอห้าเหรียญเสี้ยวไม่ก็เหรียญเหรียญเฟือง
ประมาณกระปุกออมสินหนึ่ง
เดี๋ยว
แต่ทำไมสัญญาณมันกว้างอะครับ อันนี้ต้องสัม
ขุดสองที่เจอเลยพี่
สัมภาษณ์คุณเบลก่อนครับทำไมสัญญาณมันกว้างครับ
เพราะว่าเอ่อ สนิมนะครับสนิมในดินมันกินพื้นที่กว้างออกไปนะครับ
เป็น อืม
บางที ดูกินพื้นที่กว้างแต่ขุดมาชิ้นนิดเดียวนะ
มันพื้ใช่ไหมฮะ
มันคือ
ที่เห็นอยู่ตามพื้นนี่ไม่ใช่ลูกปัดทวาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> เช็คหน่อยเช็คหน่อย
แต่ตามประสบการณ์ของของชิ้นชิ้นประมาณกำปั้นฮะ
อีก อีกหน้าจอบหนึ่งพี่ขุดลงไปเลยวางไรเครื่องไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเพื่อน
ผมถนัดแบบนี้
อ๋อ อีกหน้าจอบหนึ่งที่ขุดลงไปเลยลึกลึกอีกหน้าจอบหนึ่งครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเอ่อ ประหลอดกอหรือว่ากระดิ่ง กระพวนกระพวนกระพวนสำริดหรือว่าประหลอดกอ
เฮ้ยลูกปัดลูกปัดลูกปัด
นี่แหละครับที่เขาใส่ถุงขายตามรถเข็น
อันนี้เขาเรียกหมากอะไรนะพี่ นี่เรียกหมากอะไรนะ
องุ่นดองครับ
องุ่นดอง
อันนี้ดองธรรมชาติ เห็นไหมยังไม่ถึง
ไหนดูหน่อยขอตัวนี้หน่อย
เสียงเพราะจริง
อีกหน้าจอหนึ่งพี่ลึกลงไปเลย
สามหน้าจอบแล้วนะฮะ
พี่ไม่ขุดลึกไงพี่ขุดแต่ไหนพี่ออกแต่ด้านข้างไง
ผมกลัวสับไงฮะ
ไม่ไม่ไม่ลึกไปอีกเชื่อเชื่อทาทาชิทาทาชิเรียนมา
ประหลอดกอ ถ้าเป็นหนังแก๊กเลยเห็นไหม
นี่ถึงแล้วนี่พี่
แก๊กแล้ว
กดดีขึ้นเลยพี่กดดีขึ้นเลย
กวดเลยใช่ไหม เอาละ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป อืม ไม่ได้ลุ้นเลย ไม่ต้องเถียงกันฮะ น่าจะเป็นสตางค์รูอีกแล้ว
โอ้ลึกนะสามสิบสี่สิบเซนเลยนะครับเนี่ย
ผมไม่ธรรมดาฮะสำหรับเจ้าเลเจนด์วันนี้
สตางค์รูสตางค์รู
สตางค์รูน่าจะเป็นเนื้อทองคำนะฮะ
นี่ครับเนี่ยความลึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้นะฮะ
ไม่ธรรมดานะฮะถือว่าทำได้ทำ
จุดที่ดินไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะแต่ข้างล่างก็ไม่แน่ แมงก็เยอะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อู้เขียด เขียดน้อยคอยรัก
เขียดหมูป่ะน่ะ อ้าวเห็นอยู่
เนี่ย เป็นเงินครับ เงินอะไรเนี่ย มีรอยบุบบี้ด้วย สตังรูครับนี่ สตังรูมีรอยบี้นะอาจจะโดน ผานไถนะเนี่ย โอเคครับผม อยู่ไม่ลึกครับอยู่ผิวดินเลยนะ ขยายไฟหน่อย นี่สตังรูครับ ใช่ป่าวะ สตังรู โอเคครับ
น่าจะเป็นสตังค์รูครับ ขุดดูครับ นี่ครับ สตังรู
ตังรูโคตรเยอะ
ตังรูเยอะพี่
เยอะมาก ครับ เมื่อตอนที่ถ้าส่องที่หน้าจอเนี่ยไม่ต้องฉายไฟมาก็ได้เพราะมันหน้าจอเดี๋ยวมันจ้าใส่กัน ไอ้ดีต่ำนะ อยู่อยู่ผิวดินเลยนะครับ อยู่หน้าจอเราอยู่ผิวดินเลย โอ้
อะไรตังรู
กระพวนแตก เศษกระพวนแตกอะ กระพวนโบราณนะ แตกครึ่ง อุ้ย
มันจะโฟกัสอะไรเนี่ย
กระพวนหรือปลอดกอเนี่ย กระพวนครับกระพวน เศษกระพวนแตกนะครับ ค่าไอดีไม่ธรรมดาเลยครับ ขุดไปคืบหนึ่งแล้ว มีเจ้าที่เฝ้าอยู่แล้วนี่เฝ้าเจ้าที่เห็นปูไหม ปูนะ รูปูรูปู เดี๋ยวเร่งไฟหน่อย ไอดีสูงเลย
อ๋อ กัดอะไรเด้อ เด้เด้
เห็นอะไรเนี่ยใหญ่จัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย
เฮ้ยแหวนทอง
น้ำหน่อยน้ำหน่อย แต่กล้องกับแมงเข้าจมูกแล้วครับ <laughs>
อะไร
เหรียญท่าตาแผ่นดินครับผม รอห้าครับรอห้าเนื้อเงินนะ
ฮะ อนุสาวรีย์
นี่ครับ
มีหลายเหรียญนะ
รอห้าครับรอห้าตาแผ่นดินนะ
มีหลายหลายเหรียญเลย
เนื้อเงินครับเนื้อเงิน มาแล้วครับค่าไอดีสูงๆครับ เนี่ย
นั่นเงินเหลือคุณเบล
เนื้อเงินครับเนื้อเงิน
โอ้คุณเบลฟ็อกแล้วเว้ย
อาจจะเป็นรอสอ หนึ่งสองศูนย์นะครับนี่เห็นชัดไหม
ก้มหน่อย ไหน
ล้างดีๆ นี่นะครับ เจอแล้วเจอแล้วอยู่ใกล้ๆกับ เราห้าตาแผ่นดินเลยนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน เนี่ยมาดูครับมาดู แต่ไอดีไม่ไอดีไม่สูงนะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไอ้หอยด้วยนี่ อืม เหมือนตะกรุดหนีบนะครับ เดี๋ยวต้องไปล้างดูอีกทีนะแต่เหมือนตะกรุดหนีบนะครับตะกรุดหนีบโบราณ แต่ดีแค่สี่ห้านะหก เออดูครับพอเปิดหน้าดินออกปุ๊บไอดีจากสี่ห้าหกนะครับขึ้นเป็น ครับสิบเอ็ดสิบสองสามนะ เนี่ยแทงโดนแล้วเมื่อกี้ อ๋อไหนล่ะมีกลึกเมื่อกี้ อู้ไฟแช็กโบราณครับ นี่ครับนี่นี่ไฟแช็กโบราณสมัยรห้ารสี่นะ เนี่ย นี่ครับ อะไร แว่นตารีแบนครับผม
โอ้โหไฟสว่างมากนะฮะไฟตะกร้อ ระวังมดงามนะมดงามเยอะมาก
ใช่เข้ามากัดขาผมทีนึงอะกัดข้างในกางเกงเลย นี่มุดเข้ามุดเข้ามาได้ไง
นึกว่าเป็น ตลับทองคำแล้วเมื่อกี้
ไป เราได้เวลาไปกินคงกินข้าวกันแล้ว เหล็กครับ
ทอง ไม่
นี่คือห่วง กระป๋อง
ไอ้นั่นหมกวินงัว หมกวินงัว หรือไม่สมัยนี้ก็วัยรุ่นเข้ามาใส่หัวเรียกอะไรวะ โอ้ยแม่ หมักวินงัว งัวเทียม
นี่เดินมาทางไหนจำไม่ได้จำทางไม่ได้รถอยู่ไหน
นี่ไงไปทางนี้
นะนี่เหรอ
เดี๋ยวเราก็จะมาสรุป ผลงานกันวันนี้นะครับเอาเชิญพี่ออสกันครับพี่ออส ดูมีอะไรบ้าง
มีคันช่องนะฮะแล้วก็มีเออ
ไหนคันชอง
เนี่ยฮะ
ชิงวะ
อาจจะเป็นไม่นะขอบมันหยัก
อืม
หรืออาจจะเป็นตาสัญลักษณ์ของ
ผมว่าเหมือนเหมือนเหรียญกีฬาสีนักเรียนเลย
ราชวงศ์
ใช่ไหมนิว
มันเป็นไอ้นั่นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จากเอ่อราชวงศ์โรมานอฟ
อ๋ออ๋อโอเคได้อะไรครับ
แล้วก็มีเอ่อ
ได้เยอะเลยนะอือหือ
นี่ครับมีเหรียญนะฮะแล้วก็มีของสำริดนะฮะแบบละเอียดอันนี้เป็นของชนิดละเอียดนะ
อ๋อนี่ที่ที่เจอที่แรกใช่ไหม
หลุมแรกหลุมแรก
อันนี้เก็บไว้นะครับแล้วก็มาดูดีมอนครับได้อะไรบ้าง มีกระพวนนะครับมีวินใช่ไหมบอกวินเขาเรียกบอกวิน
วินบุวินบุวิน
ตังรูครับเหรียญนี่กุญแจสมกุญแจหีบป่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเหรียญอ่าเทวดา
ครับเวลานั่งปิ๊บใช่ไหม
นั่งปิ๊บ
อ่ามาดูของน้องนิวครับน้องนิวโอ้โหเยอะแยะเลย เฮ้ยกำไร ทำไมไม่เอาเต็มเต็มวง
ยังหาไม่เจอฮะ
ครับนี่ก็อะไรเนี่ยกระพวนนะ
อันนี้ไอ้เมื่อกี้
หมักวิน
ใช่ครับ
หมวกวินขนาดใหญ่
นี่มีกระพวนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
อือหือ
เหมือนคล้ายๆไปดูดบุหรี่
คล้ายๆนะคล้ายๆเหมือนเลย
คล้ายๆไปดูดบุหรี่แต่ไม่ใช่หัวมันตัน
นะ ก็มีตังสตังรูอ่ะนี่เนาะครับสตังรูเดี๋ยวดูของผมครับนี่
ใช่ครับ
โอ้เข้าจมูก
เนี่ยก็ไฟแช็กโบราณนะครับ นี่เหมือนตะกรุดหนีบนะ นี่ก็เหรียญเก่านะสตังรูนะครับ เหรียญรอห้านะนี่ อันนี้กันดาบนะครับสตังรูนะนี่ตะกั่วขาวนะนี่สตังรูแล้วก็นี่เหรียญรอห้าตาแผ่นดินนะฮะ
ไม่ได้เหรียญพับเหมือนผมเลย
เนี่ย เหรียญบาทหนึ่งฮะรอห้าจะไปล้างดูฮะ
นะฮะ ผมเป็นคนชำนาญเรื่องกระสาบอยู่โอเคครับเก๊เก๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อน อันแรกครับแรกแรก
<laughs> แลกลูกปืน อ่า
โอ้เก๊ตาเปล่าเนี่ย
โอเคนะครับหากท่านผู้ชม สนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้า ผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้เราทั้งสามคนบวกหนึ่งนะครับวัยรุ่นโกโกวาไม่ขอเปิดเผยตัวนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แทนนี่เลย
สวัสดีครับ
วัยรุ่นโกโกวาไม่มองครับไม่มองกล้องนะ
มาแล้วหนูจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคา หกพันเก้าร้อย บาท เอ็กซ์ สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคาเพียง แปดพันห้าร้อย บาท Q30 ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง Q หกสิบ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมหูฟังกันน้ำแถมหูฟังบลูทูธไพรี ห้าสี่ศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Nox หกร้อย ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท Nox แปดร้อย ราคา สามหมื่นแปดพัน บาท ทาซาชิลึกสุดใจราคาเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Legend ดับเบิลยู เอช พี ราคา สองหมื่นแปดพัน บาท Legend Pack Pro ราคา สามหมื่นสามพัน บาท